สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญมาอยู่ที่ตลาดกรีนมอลล์นะคะ เป็นตลาดนัดผ้าไหมนะคะ คุณลูกค้า จ้ะวันนี้ขวัญจะแนะนำนะคะ แนะนำเป็นผ้ายกดอกนะคะ ผืนนี้จะเป็นยกดอกลายไทย 25 28 ตะกอนะคะ เชิงจะเป็นเชิงริ้วประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋า ผืนนี้จะเป็นผ้าไหมทอเครื่องนะคะ ขวัญนำเสนอในราคา 1,550 บาทนะคะ คุณลูกค้าจ้ะ สวยงามมากมายเลยนะคะ ขอบอก ผ้าเนื้อแน่นสวยนะคะ สนใจสอบถามขวัญมาได้นะคะ เบอร์โทรก็ 0898475361 นะคะ ให้คุณลูกค้าชมลายชัดๆนะคะ โทนสีชมพูนะคะ คุณลูกค้า หวานเลยจ้า
เยอะมากเนาะ ตลาดสด
มาชมผืนที่สองนะคะ คุณลูกค้า ผืนนี้นะคะจะเป็นลาย S นะคะ เชิงริ้วนะคะ ยกดอกนะคะ คุณลูกค้านี่ มาให้ชมสวยมากนะคะ ผืนนี้ออกเป็นโทนสีเขียวนะคะ เขียวแบบ เขียวเขียวเทาหรือเปล่า <laughs> ออกเขียวนะคะ คุณลูกค้านี่ มาให้ชม ประมาณนี้นะคะ เนี่ยสีจะประมาณนี้เลยนะคะเนี่ย แนะนำในราคาที่คุณลูกค้าจับต้องได้นะคะ 1,550 นะคะ ผืนนี้เป็นผืนที่สองนะคะ สนใจก็สอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะ เบอร์โทร 0898475361 นะคะ คุณลูกค้า ขวัญให้ชมนะคะ เชิงริ้วสวยมากมายเลยนะคะนี่
ไม่รับสายเหรอ เออไม่รู้เลยพี่
จ้าละออนะขนาดนี้ វាចេញស៊ីខៀវខៀវបន្តិចបន្តិចមិនខៀវខ្លាំងទេเด้อបងเด้อมือจ่อល្អណា
เราเป็นงูเนี่ยนะ
จ้าจ้ามาชมผืนที่สามนะจ๊ะ จ้ามาชมผืนที่สามนะคะ คุณลูกค้า ผืนที่สามนะคะ จะออกเป็นโทนสีกะปินะคะ เนี่ย เป็นเชิงริ้วประมาณนี้นะคะ ขวัญแนะนำนะคะ แนะนำในราคา 1,550 บาทนะคะ คุณลูกค้าจ๋าราคาเบาๆนะคะ เป็นสีกะปินะจ๊ะนี่ สวยงามมากมายเลยจ้า เป็นเชิงริ้ว ตัด ชุดสำเร็จสวยมากนะคะคุณลูกค้า สีกะปิ เนี่ยเห็นลายนะคะ ถ้าดูอย่างนี้เป็นเหมือนสีเทานะแต่จริงๆแล้วเป็นสีโทนสีกะปินะคะคุณลูกค้า เป็นสีกะปิ โอ้ยฉุบสั้นจับไปละอ่อนแต่ <laughs> นี่จ้ะ เชิงก็จะเป็นเชิงประมาณนี้เนี่ย วันนี้นำเสนอราคา เบาๆนะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นงานไหมทอเครื่องนะคะบอกลูกค้าก่อนแต่ว่ามันสวยนะคะสวยมากมายนะคะจ้ามาชมต่อผืนที่4นะจ๊ะ จ้ามาชมผืนที่4นะจ๊ะ ผืนที่4ออกจะเป็นโทนสีแดงนะคะ เดี๋ยวตามนี้ขวัญแกะออกจาก นี่ นะคะ อันนี้ข้างบนนะคะคุณลูกค้าเชิงจะประมาณนี้เลยนะคะนี่ เนี่ยจะประมาณนี้ นะคะ นำเสนอให้พี่ๆแม่ๆนะคะได้ติดตามนะคะ สวยงามมากมายเลยจ้าขวัญแนะนำในราคาเบาๆ 1,550 บาทนะจ๊ะ ผืนนี้ สวยที่สุดนะคะคุณลูกค้าจ้า เชิงจะเป็นเชิงประมาณนี้นะคะนี่ เชิงจะเป็นเชิงริ้วนะคะ จ้ามาชมผืนที่5นะจ๊ะ จ้ามาชมกันนัดที่5เด้อจ้า นี่ผืนนี้นะคะขวัญแนะนำเป็นลายอันนี้จะเป็นยกดอกลายไทยนะคะ ริ้วก็จะประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าออกเป็นโทนสีชมพูหวานนะคะ ชมพูอ่อนนะคะ มันมีอยู่สองสีนะคะสีนี้จะเข้มนะคะนี่ มีชมพูเข้มกับชมพูอ่อนนะคะนี่เอ้ยเดี๋ยว เนี่ยนะคะ ให้ชมนะคะ สนใจสอบถามมาได้นะคะเบอร์โทร 0898475361 นะคะลายจะไม่ ตัวลายยกดอกจะไม่เหมือนกันนะคะนี่ให้ชมนะ ชมพูเหมือนกันนะคะคุณลูกค้า แต่มีอ่อนกับ เข้มหน่อยนะคะจ้ะสนใจก็โทรหาขวัญได้นะคะ เบอร์โทร 089 นะคะ 8475361 แนะนำในราคาเบาๆนะจ๊ะวันนี้แนะนำเป็นผ้าไหมทอเครื่องนะคะ คุณลูกค้าที่ชอบราคาผ้าประมาณนี้นะคะ ใส่นุ่งตัดนุ่งออกงานพิธีได้นะคะ คุณลูกค้าจ๋าเพราะว่าสวยงามมากมายเลยนะคะ ให้ชมนะคะ ย้อนมาให้ชมสีแดงอีกสีหนึ่งนะคะนี่ อีกรอบนะคะคุณลูกค้า ก็จะเป็นสีแดงนะคะนี่ผืนนี้ เชิงจะประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ย สอบถามขวัญมาได้นะ จ้าไงเนี่ยก็ปรับแนะนำ ไปเมเมบางๆเด้อมืออนาชอบอนาก็โทรรัวขวัญบานเด้อจ้า จ้า วันนี้นะจ้า แค่นี้ก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า